กลับเข้ามานะครับในช่วงที่ 2 ของรายการเล่าข่าวเสาร์นี้ทาง KTV ช่อง K1 ทาง CZ แล้วก็ทางชุมแพด้วย
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมกันอยู่นะครับที่เป็นสมาชิกของ KTV ช่อง K1 นะครับมาจ่ายค่าสมาชิกก็สามารถมาได้นะครับที่ตึกชั้น 5 ขึ้นลิฟต์มานะฮะอย่าเดินขึ้นบันได
ใช่ค่ะใครไม่จ่ายค่าสมาชิกไม่ได้ดูเราสองคนนะ
ตัดเลยครับ อย่าคิดว่ากำลังสิไปจ่ายได้ตัดเลย เอตัดนะ
เออบอกคักแท้ตัดก็ได้
หมายว่าตัดดึงอะไรดึงสายออกปัก ควันห้อยขึ้น เมื่อวานที่ผ่านมาคุณผู้ชมวันนี้เราอ่านข่าวคือวันบันทึกก็คือ4 กันยายน
วันที่สี่ค่ะค่ะ
วันเสาร์ เมื่อวานนี้วันที่ 3 ใช่ไหม
วันศุกร์
วันศุกร์วันที่ 3 ส่วนใครที่ดูวันอาทิตย์ตอน
ค่ะ
10 โมงเช้าก็จะเป็นวันที่ 5 เอางี้แล้วกันผมว่าวันศุกร์แล้วกันวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับฝนนี่ได้ตกหนักในเขตเทศบาลนครขอนแก่นแล้วก็ในส่วนของตำบลบ้านเป็ดด้วยนะครับอย่าบอกว่าเฉพาะเทศบาลนครมันเป็นรอยต่อไงแถวม.ภาคใช่ไหมข้ามไปก็เป็นตำบลบ้านเป็ดมาทางนี้เป็นตำบลในเมือง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สองตำบลก็น้ำท่วมขังคุณผู้ชมครับอย่าว่าน้ำท่วมเลยให้พูดว่ารอ
น้ำขังรอระบาย
น้ำขังรอระบายท่วมฟุตบาทบางคนนี่ก็คือว่าต้องรอให้น้ำลดค่อยเข้าบ้านได้ นะครับร้านค้าสองฝั่งถนนบ้านกอกระดับน้ำก็ท่วมสูงเรียกได้ว่าแปะหัวเข่าเลยทีเดียวนะฮะ
แปลว่าเขา
รถเล็กนี่ก็ไปไม่ได้คุณผู้ชม
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงอ่ะคือแบบอาจจะต้องแบบ เอาละวะ
ค่ะ
ถอยหลังกับว่าไรน้ำสีเขาท่อเดินนาย่างเดียวสุดท้ายดับมิดซีรีหลายคันแล้วครับ
ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเวลา 4 โมงแรงนะครับของวันศุกร์ที่ผ่านมา เกิดฝนตกในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นทำให้น้ำท่วมขังรอการระบายถนนหลายสายโดยเฉพาะบ้านกอกช่วงหน้ามอภาคเทคโนภาคเขตเทศบาลนครระดับน้ำสูงประมาณ 30-50 เซนรถเล็กต้องกลับรถเนื่องจากระดับน้ำสูงเนี่ยก็จะไหลเข้าไปในเครื่อง
ค่ะ
เข้าไปในท่อไอเสียได้ มันก็มีนี่นะฮะ รถเก๋งบางคันก็ดับกลางทาง เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านได้ช่วยกันนะครับเคลื่อนย้ายออกจากช่องทางการจราจรพร้อมกันนี้ครับระดับน้ำก็ยังได้เอ่อล้นฟุตบาทเข้าไปยังบ้านเรือนร้านค้าที่อยู่สองฝั่งริมถนนบ้านกอกจนต้องได้นำกระสอบทรายมากั้นนะครับเพื่อไม่ให้ไปสร้างความเสียหายในบ้านนั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะคือรถหลายคันนะคุณที่ขับฝ่าเข้าไปถนนบ้านกอกเส้นหน้ามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางคนเนี่ยคือ เขาบอกว่าฝนตกแค่น้อยเดียวนะเพราะเป็นยังดอก
โอ้ยนี่ครับผม
ขี่เขาไปข้าวเดียวเดี๋ยวฝ่าไปกันแต่ว่าคุณผู้ชมพอขับฝ่าเข้าไปคือเขาไปกลางซอยแล้ว มันไปว่าได้แล้ว
อย่าว่าฝนตกแค่นิดเดียวอย่าใช้คำว่านิดเดียว
ดิฉัน
แถวนั้นเนี่ยเด็กน้อยเงี้ยวเสื้อกระทวมห่วยจะคิดว่าคักว่าแน่ถึง
เคยมีประสบการณ์คุณผู้ชมน้ำท่วมเส้นมอภาคดิฉันจะ
อ๋อสมัยก่อนได้ผัวอยู่แถวหอฟ้าใสใช่ไหม
โอ้ยอย่าว่าผัวอย่าว่าผัว
โอเค
ออกอากาศว่าแฟนว่าแฟน
ผัวอยู่แถวหอฟ้าใสใช่ไหม
ดิฉันคิดว่าโอ๊ยฝนตกแค่นิดเดียวคงไม่เป็นอะไร
บ่ต้องคิด บ่ต้องคิด ดิฉันว่าเลย
คือว่าฝนตกน้อยเดียวมันก็สิบ่ท่วมบ่หยังดอกเพราะมันตกแค่คราวเดียวก็เลยคิดว่าขับรถไปนี่ฝ่าเข้าไปแค่คราวเดียวเนาะ
คือโควิดนี่ละ
เออ
แป๊บเดียวนิดเดียวเนี่ย
แป๊บเดียวก็เลยกะว่าฝ่าเข้าไปแค่นิดนึงบ่เป็นหยังดอกอีกนิดนึงมันก็คงจะท่วมตรงเป็นแอ่งเพิ่นว่าเด้บานขี่ไปมันเอ้ามันเลิกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเคิงขั้น
จ๋อมจ๋อม
<laughs> กลับก็บ่ได้ไปก็บ่ได้
ถอยหลังน้ำก็เข้าเครื่อง
ใช่
เดินหน้าเครื่องก็น้ำเข้า
ใช่
สุดท้ายแล้วฉันต้องทำยังไงฉันมาทำอะไรที่นี่
คือเคล็ดลับกับเส้นหม้อผักก็เลยว่าคันฝนตกแม้แต่ปล่อยๆก็สิบ่ไป
หลายคนว่าทำไมผมไปซื้อบ้านแถวมอภาค
เป็นหยัง
ผมชอบอย่างนั้น ผมว่ามันดูเป็นพื้นที่ฮวงจุ้ยดี บ้านน้ำเป็นเกาะกลางนะบ้านผมอ่ะถ้าน้ำท่วมแถวบ้านกอกแถวนั้นอ่ะ บ้านคอยเป็นเกาะกลางกันที่
เอ้า บ้านก็อะไรอยู่ด้วยนะ
บ้านเจ้าบ้านเจ้าเนี่ยแถวบ้านลำด้วยนี่เป็นยังไงน้ำท่วมบ่
ว้ายขนาดถ่วมบ้านลำรวยหม่องอื่นก็ถ่วมมาคักเลยแหละ
กันนั่นละที่เจ้าบ่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบข่อยเจ้าต้องอิจฉาข่อยโลด
บ่เคยได้ย่างบูน้ำไปเนาะ
มันเป็นอีหยังที่ลบหลีกได้เด้ เพราะยังเตรียมมือว่านนี่ข่อยมาจากมอภาคเนาะข่อยสิไปบ้านข่อยอยู่แถวบ้านกอกบ้านกอกหน่อย ข่อยก็ขี่ไปแล้วเพิ่นน่ะเพราะแต่ขี่ไปแล้วนะหน้ามอภาคเครื่องเข้าพุ่นเนาะ ขับรถน้อยๆไปนี่รถมอเตอร์ไซค์น้อยๆเวียดป้ามาเนี่ยเอาอันนี้นะโค้งขึ้นกับว่าอะไรรถต้อดากบักหลายข่อยพูดออกแล้วหน้าดีพุ่นแล้วเนาะ
ใครตัวบอนจนวานอันจำแห้ง
<laughs> คนออกห้อยๆพุ่นแล้วเกี่ยวกันเลย
น้ำอีหลีน้ำสูงอีหลีแล้วก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ด้วยตรงนั้นไม่รู้เป็นอะไรนะคุณ
เนี่ยคือมีโครงการแล้วนะนายกตำบลบ้านเป็ดท่านใหม่เนี่ย
ค่ะ
กับเมืองขอนแก่นเนี่ยแล้วก็ผู้ว่าเนี่ยได้มีการลงเขาเรียกว่าลงอะไรนะลง MOU อะไรสักอย่างนี่แหละผมจะไม่ได้เนื้อข่าวน่าจะประมาณสักประมาณกลางปีที่ผ่านมา
อ๋อที่บอกว่า MOU ร่วมกันแล้วก็จะมีการขุดท่อใช่ไหมคุณทำเป็นเหมือนแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอ่ะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็คือว่าก็ต้องดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ